นักร้องสาวแอลลี่ อชิรยา นิติพล สังกัด โฟร์ วัน วัน Music บินลัดฟ้าไปทำเพลงที่ประเทศเกาหลีใต้ เตรียมตัว comeback ผลงานเพลงใหม่ โดยระหว่างนั้นมีเรื่องเซอร์ไพรส์เมื่อนักร้องสาวโพสต์ภาพคู่กับ สอง นักร้องดัง PinkSweats เจ้าของเพลงฮิต At My Worst and B I ศิลปินเกาหลีใต้ อดีตสมาชิกวงไอคอน ล่าสุดแอลลี่เดินทางมาร่วมงาน Titan Debut Showcase ศิลปินชายเดี่ยวคนแรกไททันหรือไททันที่ประสานของค่าย โฟร์ วัน วัน Music และได้ให้สัมภาษณ์ถึงโมเมนต์พิเศษที่ได้มีโอกาสเจอกับ สอง ศิลปินดัง ว่าจะร่วมงานกันหรือไม่ จริงๆ หนูก็หวังว่าจะมีเหมือนกันค่ะ อยากทำงานกับพี่ๆเขา พี่ PinkSweats กับพี่ B I น่ารักมากๆค่ะ ที่เจอกันคือต่างคนต่างเคยร่วมงานกัน แล้วก็วนมาเจอกัน จริง ๆ วันนั้นไม่ได้คุยเรื่องงานเยอะ แต่เราคุยเล่นกัน แล้วก็เล่าว่าอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้าง เล่าเรื่องไปเรื่อยค่ะ เรื่องผีเรื่องอะไรบ้าง คือเหมือนได้ทำความรู้จักกัน พี่ๆเขาน่ารักมากค่ะ หนูก็มีคำถามพี่เขาว่าเขาทำเพลงยังไง เขียนเพลงยังไง เพราะหนูก็อยากเขียนเพลงด้วย ปิดท้ายสัมภาษณ์แอลลี่ฝากผลงานว่าก็ฝาก comeback ของหนูด้วยนะคะ หวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะคะ รอบนี้หนูก็ทำงานหนักอีกเช่นเคยค่ะ ฝากดูฝากติดตามตอนออกด้วยนะคะ หนูเชื่อว่าออกเมื่อไหร่เดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่นอนค่ะ ฝากด้วยค่ะคิดถึงนะคะ